เอาละครับยกสามครับ อ่ามาแลกกันหน่อยครับ แข้งเจอแข้งหมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้งมาเข่าเหี่ยวดำยังไงดีตอนนี้
ต้องตามต่อครับต้องตามต่อครับ
ยกสาม
บรรยากาศพยัคฆ์ขาวครับแดง
โอ้โห
ต่างคนต่างแลกต่างคนต่างแลกครับ
แลกหมัดแลกหมัดมามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาต่อยมาต่อยมาเอ
โอ้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อ แลกกันหน่อยแลกกันหน่อยเอากันให้สะใจเลยนี่ หมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้ง แรงมาแรงไป เดี๋ยวไมเคิลเดี๋ยวรอมอบคู่หน้านะไมเคิล พระเอกหนัง
พระเอกหนังครับ
รอก่อนรอก่อนไมเคิล
พระเอกบินบรรลือฤทธิ์
ยกสามครับ ห้ายกห้ายก เย่เย่มัดมาครับ พยัคฆ์ขาวเดินเข้ามาหนึ่งกระลัดรอบวกอยู่ครับ รอสวนรอบวกอยู่นี่เอาเตะหลุดโอ้ เตะขานี่ต่างฝ่ายต่างจ้องครับเล่นงานที่ฐานล่างครับเตะขาไปเตะขากันมา ขาใครจะอ่อนขาใครจะแข็งเดี๋ยวรู้เอามัดมาเข่าเติมโอ้ย นี่จังหวะมันพลาดกันได้ครับ จังหวะมันบวก โดนจุดโฟกัสก็อาจจะล้มทั้งยืนได้ครับ
โอ้ยเตะเตะไม่โดนครับหนึ่งกระลัดอาจจะเตะเตะฉุยครับ เตะหลุย
ศอกศอกเออ ระยะประชิดอย่างนี้ก็ตีกันยากครับตีกันยากปล่อยมือกันครับ กรรมการวีรพงษ์พงทน นี่ไอ้หนุ่มจากโรงพยาบาลสุรินทร์โอ้ย นี่หลุดไม่ได้ครับเตะไปเตะมาแข้งไปแข้งมามัดไป จับยกนี่
โอ้โห
ยกนิดเดียว
เสียจังหวะ
แต่เสียนิดเดียว
เสียจังหวะนิดหนึ่งครับทางด้านของหนึ่งกระลัดครับ
พยัคฆ์ขาว หมดยกสามไม่ว่านะครับ อ้าว ทีมมาบอกว่าจะไปรู้ อ๋อเอา ยกสี่ครับ เพชรพันล้านเลเลอ แสนเก่งวิ่งกันแล้วเพชรพันล้านเลเลอแล้วจะเป็นซุปเปอร์แบงก์กับสิงห์ทองอ่ารับทราบรับทราบ ตกใจหมดเลย
ครับ
อ่าทีมมัน
ยกสี่โอ้ยแลกกันเลยครับแม่คู่นี้มันไม่กลัวเจ็บ
โอ้ยมันแบบไหน
มันไม่กลัวเจ็บครับ
แบบไหนเอ้ามาแลกกันหน่อย
โอ้โห
คุณต่อยหน้าผมผมต่อยหน้าคุณ
โอ้ยสนุกยังกระดูคู่เอกช่องเจ็ด
โอ้โหคุณตีผมผมตีคุณนี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องเอาแบบนี้ โอ้โห ทนายเอ๋ก็อยู่ครับยังไม่ไปไหน เออเสียพระเมืองจันทร์ก็ยังอยู่ครับ อ่าหมอหมอได้ทำงานไหมคนนี้หมอหมอได้เย็บหรือเปล่าหมอหมอเตรียมเข็มมาแล้วหมอ หมอเตรียมเข็มมาแล้ว ยกสี่มาแล้วต่อครับ อ้าวลุย แล้ว ยกสี่เออเตะขา จากนั้นเดินเดินสามารถในกระดาษเทขาวรอจังหวะโอ้ในกระดาษแตะแล้วแตะเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆ เออไม่เยอะ ห่างหัวใจเยอะนะครับ ในกระดาษ มากกว่านี้เคยเจอมาแล้วแค่นี้บอกจิ๊บจิ๊บหนึ่งกระดาษเดินเดินเดินเตะ
โอ้ยแหกไปแล้วแหกไปแล้วครับหนึ่งกะลัด
เรียกเขา เรียกเขา พยายามยับยับยับ เตะล่างโอ้ยจับขาแล้วเตะล่ะต่อยขาในกระดาษ ทำดีครับทำดี
เสียวเสียวเสียวครับ
โอ้โห นี่มันต้องเอาอย่างนี้นี่เย็บ มาเย็บคืนต่อยขวาต่อยซ้ายในกระดาษหมัดแล้วหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้หมัดขวาต่อยโดนด้วยโดนทุกหมัดโอ้โอ้
โอ้ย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 
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เขียวดำ เขียวดำโอ้โห
ต้องยอมรับนะอาจารย์มานิตต้องยอมรับครับแม่มือประกบครับท่าน
น้องเอ๋ย อ่าใช่ครับคุณภาพ
รองสมบัติ
คุณภาพเติบโตเออ
เบิกบานครับทีมงาน
เออแลกกันเลย
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนครับ
เอาเลยเอาเลยอ่า มีเหมือนกันหมัดมีเหมือนกัน แข้งมีเหมือนกัน ในกระดาษยืน เดินเตะขวา เออเอาเสียเท้าแย็บ
เดินให้สุดเดินให้สุดเดินให้สุด
ในกระดาษยืนต่อยขวาหมัดซ้ายกระแทกนำตามด้วยหมัดขวาโอ้โห ต่างฝ่ายต่างมีแผนมาเตะขวามาในกระดาษ เสียเท้าหายจังหวะต่อยขวาโอ้ ต่อยขวาหน้าสะบัดเหมือนกันครับ เอ้าหมัดเจอหมัดขวาเจอขวา มันจะไปแยกตรงไหนนี่หมัดโอ้ โอ้ยมันไม่พอดีจบยกสี่แล้ว
ท่านสะดวก ยกสุดท้ายครับ แซงได้แซงผ่านได้ผ่านครับอาจารย์มานิตครับ
เอาละเอาละ เต็มที่เต็มที่เต็มที่เร็วเต็มที่ ไม่มีหยุดไม่มีผ่อน ไปสิ้นสุดตรงเสียงระฆังมาตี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 เออมันต้องอย่างนั้นเออ
โอ้โห โอ้เอา
โอ้โห
มาดูครับทั้งคู่นี่เอาหัวใจมาวัดกันเลยครับ
เอาเอาเลยเต็มที่ เต็มที่เลย จะได้ไม่ต้องมีข้อกังขาจะต้องไม่ไม่ต้องมีคำถาม เออใส่กันเลยใส่กันเลย โอ้ อร่อยเหลือเกินครับ
อาจารย์เฉลิมชัยศักดิ์เสรีนี่ก็ลุ้นแหละครับ
มันมัน <laughs> เสียบเสียบ พลิกมาเสียบคืน
ไม่จบครับเกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบครับ
โอ้ย ไม่ดูวันนี้นี่ไม่ได้ครับต้องดูให้จบนะครับ ต้องดูให้จบครับ นี่มาตี ตีลากตีเกาะตีเออตีตีมาตีคืนโอ้เหี่ยวดันเหี่ยวดันหายใจตรงไหนนี่โอ้โหโอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้หายใจทางหูครับคืนนี้หายใจทางหู
้ โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาตีตี ตี
ผู้บรรยายไม่รู้ว่าจบแบบไหนครับไม่รู้ครับ
นี่ มา เอ้าตีเออ สุดยอดสุดยอด อ้าว
อ้าวแดงนี่ พยัคฆ์ขาวน้ำเงินหนึ่งกะลัด
อ้าวอย่าอย่าขึ้นไปยืนโบก อ่า ตรงทางเดินอย่าขึ้นไปยืนโบกนะ
ใครล่ะครับ
ลงมาครับประธานนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวรอคะแนนจากกรรมการวีรพงษ์คงทนรับใบคะแนนจะอยู่ทางไหนจะไปไหนมาไหนมาที่แดง นี่ครับพยัคฆ์ขาวสิทธิ์เจการแซงประเภทหืดขึ้นคอเอ้าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย สุดยอดสุดยอดครับ คนชนะก็โชคดีคนแพ้ก็โชคดีถือว่า